สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่หน้าห้างสยามพารากอนท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวทองกา พาท่านผู้ชมมาชมเบิ่งบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่เยอะที่น้อยขนาดใดนะท่านผู้ชม อันนี้อยู่ด้านหน้านะท่านผู้ชมเว้ยด้านหน้า นี่ท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวทองก็สิกลับกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำบ่าวทองว่านักท่องเที่ยวที่เยอะที่หลายขนาดไหน มันจะมี นักท่องเที่ยวชาวจีนชาวฝรั่ง แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทยนะท่านผู้ชม ไปไปชมเบิ่งนำกันท่านผู้ชมเลย นี่ท่านผู้ชมอยู่ด้านล่างโอ้ยท่านผู้ชมเว้ย บ่จักรถบ่จักนักท่องเที่ยวเต็มนี่ส่วนด้านบนนะท่านผู้ชมนี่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 เบิ่ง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 ท่านผู้ชมเว้ยอันนี้คืออยู่ โซนด้านหน้านะท่านท่านผู้ชมเว้ยโซนด้านหน้าห้างสยามพารากอนนี่ความสวยงามท่านผู้ชมเว้ยนี่ไฟแสงสีตกแต่งด้วยธงชาติไทยท่านผู้ชมสวยงามจริงๆอ๋อโถ โหด เบิ่งนักท่องเที่ยวหลายขนาดหลายเอาแท้เอาละหลายเอาว่าท่านผู้ชมเว้ยชุลมุนกันเลย โอ้โห เดี๋ยวบ่าวทองสิพาท่านผู้ชม ย่างมาเบิ่งอ่ามุมนี้ก่อนนะท่านผู้ชม โอ้ก็จะออกมาจากห้างสยามท่านผู้ชมเว้ย นี่ บี ที เอส อ๋อท่านผู้ชมเว้ย ไปท่านผู้ชม อ๋อหลายแห้งอีหลีท่านผู้ชมเว้ย มาด้านนี้มาด้านนี้ท่านผู้ชม ผลฟังนี่ท่านผู้ชมเว้ย รถไฟฟ้า บี ที เอส มาโซนนี้มาโซนนี้ท่านผู้ชม โอ้โหโซนนี้ สุดยอดจริงๆท่านผู้ชมเลย เยอะมากเยอะจริงๆนักท่องเที่ยว โอ้โห คุณนะ อ๋อสุดโซนนี้ท่านผู้ชมเลย เป็นโซนจุดส่วนรวมของนักท่องเที่ยวนั้นท่านผู้ชมเลย คุณ ก็จะมายืนต่อแถวกัน เข้ามาชมบรรยากาศอยู่ย่านนี้ท่านผู้ชม ว้าวสวยงาม นี่ท่านผู้ชมเลย โอ้โหยิ่งใหญ่ขนาด ยิ่งใหญ่อลังการท่านผู้ชมด้านใน โอ้โห ท่านผู้ชมเลยกด อ๋อทุกเจ้าเขาไป ถ่ายรูปอยู่ด้านในนะครับผู้ชมเต็มเลย พูดนะ อ๋อต่อแถวท่านผู้ชมไปต่อแถวกันเข้าไป ต่อแถวเข้าไป ข้างใน พูดก็จะต่อแถวมาตั้งแต่พุ่นนะท่านผู้ชม อ๋อทุก แถวเข้ามานี่มานี่ท่านผู้ชม มานี่ เข้านี่ท่านผู้ชม เข้านี่ปุ๊บ นี่เป็นคิวเป็นคิวนะท่านผู้ชมนี่พระเจ้าก็ปิดปิดตรงนี้ก่อน ไอ้ไอ้อยู่ข้างหน้าเข้าไปก่อนนะท่านผู้ชม ด้านนี้ก็หยุดไปก่อนแล้วก็ต่อไปผุนนะท่านผู้ชมก็วนมา มาเข้านี่ท่านผู้ชมทางเข้าเข้านี่เข้านี่แล้วก็วนไปผุนนะท่านผู้ชม อ๋อตัวลายแห้ง นี่เขาจะปล่อยปล่อยเข้าไป ปล่อยเข้าไปที่ละ เที่ยวละสี่คนสี่คน โอ้โห อลังการขนาดท่านผู้ชมเลย สุดยอดท่านผู้ชมทุกคน มีควันไฟมี อันนั้นพร้อมให้ท่านผู้ชมมีควันไฟ นี่พระเจ้าบินโดรน นี่บินโดรนไปนั่น อ๋อ ปวดท่านผู้ชมเลย โอ้เยอะจริงๆอยู่ด้านในท่านผู้ชมเลย โอ้นะ อ๋อทุกอะไรจะขนาดไหนท่านผู้ชมนี่พระเจ้าต่อคิวนะต่อคิว ตามที่ได้เข้าท่านผู้ชมเอ้ย โอแมนเรื่องธรรมดาท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวพระทองกสีมา รอบรอบรอบยามนี้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งยามนี้เนาะท่านผู้ชม นี่ นักท่องเที่ยวหลายหลายหลายแห้งหลายเที่ยวว่าท่านผู้ชมคนสลมุน วุ่นวายกันเลยท่านผู้ชมเลย อยู่ในเมืองอยู่ในกรุงนะท่านผู้ชม ชุลมุนวุ่นวายนักท่องเที่ยว นี่กรุงเทพ เมืองกรุงเมืองใหญ่ น้ำไหลไฟสว่างท่านผู้ชมเอ้ย คุณนะ มา โท ฝนตกเพิ่งเช้านะท่านผู้ชมฝนตกเพิ่งเช้า ตกแป๊บเดียว ขนาดฝนตกนะนักท่องเที่ยวเขาเจ้าก็ยัง เยอะยังเต็มยังหลายขนาดนี้ ท่านผู้ชมเลย เพราะว่าบ่าวทองย่างมาตั้งแต่ อ่า เซ็นทรัลนะครับพอดีฝนตกท่านผู้ชม มาฮอดสยามฝนเซา นักท่องเที่ยวก็พู้นนะป๊าดโธ่ คนเขาเจ้าหลั่งมา หลั่งออกมาจากห้างท่านผู้ชม โอ้โหเยอะจริงๆ อ๋อท่านผู้ชมเลย คน ด้านนี้ท่านผู้ชมเอ้ยด้านนี้ก็หลายคน มองนี่ก็จะเป็นหม่องที่เขาเจ้าซื้อตั๋ว บี ที เอส ท่านผู้ชม นี่ อ๋อ อันนี้แค่อยู่ชั้นล่างนะท่านผู้ชมถ้าชั้นบนอยู่ขนาดไหน คุณนะ อ๋อโถท่านผู้ชม คน เจ้าต่อแถว ต่อแถวเพื่อจะไปกด นี่ด้านนี้ก็มีเวมีเวทีนะมีเวทีท่านผู้ชม
เอออาร์ตี้ถูกครับเก่งครับผม
เวทีดาราเขาเจ้ามา
ต่อไปนะฮะหมวดห้างสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้าหรือว่า shopping center ห้างสรรพสินค้านะจ๊ะ
อ๋อถูกด้านนี้ท่านผู้ชม
มาเชิญครับ ไม่ใช่ ไส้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  ไส้ไส้ก็คือไม่ใช่ตรงนี้แต่ว่าอยู่ไส้ไส้
ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้
อ่า
อยู่ไส้ไส้
ใกล้
เอออะไรอีกอะไรอีก กี่พยางค์กี่พยางค์ลองพูดไป
ๆสาม
สามสซางไส้ไส้สามสซางอ่ะอยู่ใกล้ๆสามพยางค์อ่ะ
ใกล้ๆติดกับอันนี้เลยนะ
ลองพูดมาตอนนี้ไม่อะไรอีก
ฮะ เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
อ๋อ
ครับ
โอ้
ต่อไปครับผมหมวดอาหารไทยนะฮะหมวดอาหารไทย
โอ้คนหลายแห่งท่านผู้ชม
อ่ะ หายใจลึกๆเริ่มได้ครับ
ส่วนด้านนี้นะก็จะมุ่งหน้าไปทาง สยามสแควร์วันท่านผู้ชม
สีเขียว อ่ะ สีเขียว
เยอะจริงๆ อ๋อผมนี่ด้านนี้ท่านผู้ชมเลย
เซ็นแซงเซ็นสามสามอ่ะเซ็นแซงเซ็นสามสามสีเขียว
ตรงนั้นท่านผู้ชม
สีเขียว
สีเขียวเซ็นแซงคืออะไรเซ็นแซงเป็นอะไร
เป็นเป็นแฟน
เป็นแกง
เป็นแกง
เป็นแกงสีเขียว
เป็นแกงเขียวหวาน
ถูกเขียวหวาน ต่อไปครับผมสถานที่ท่องเที่ยวฮะ
ไปท่านผู้ชม
สถานที่ท่องเที่ยวนะครับผม
ไปด้านนอกต่อ
มีเวลาสามสิบวิเชิญได้เลยจ้ะ สู่เสื่อมซี สู่เสื่อมซีสถานที่ท่องเที่ยวสู่เสื่อมซีต่อครับ
เยอะจริงๆท่านผู้ชมเลย
ซาวซาว
สุดยอดเมืองไทย
สู่เสื่อมซีซาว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 เลย
สามเสียเอาเงินท่านผู้ชม คน อ๋อถูกเจ้าต่อต่อแถวต่อแถวกันซื้อตั๋วท่านผู้ชมมือนี่หลายแห่งอีหลี
อ่ะสู่เสื่อมซีรู้ไหม
คุณนะ อ๋อสุดสุลมุนกันเลยท่านผู้ชมเลย สุดยอด พระเจ้าช่วย ท่านผู้ชมคุณนะ มองนี่แทบย่างบ่ได้เลยท่านผู้ชม ก่อน อือหือ
เป็น
อ๋อท่านผู้ชม
เทียนผู้เทียนถูกต้องครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
สุดยอดจริงๆท่านผู้ชม
เหนื่อยไหมหนู เหนื่อยเหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนไปพักนิดนึงดีกว่านะครับน่าจะต้อง
อืมท่านผู้ชมเลย
เดี๋ยวพี่ไปด้วยนะครับผม
โอ้โห
ให้ทายว่าคนที่เหนื่อยที่สุดเมื่อกี้นี้คือใคร แต่ผมชอบนะ เซนแซงเซนแซงซีเสียว
โอ้โหเยอะจริงๆท่านผู้ชม
ฮะ ซีสามสี่สามโอ้
อันนี้คือด้านในนะท่านผู้ชมเลย
นะแต่ว่าคุณที่คุณสิบท่านเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเก่งมากเก่งมากที่ผมก็ชม บางครั้งก็ พี่รู้เปล่าว่าพี่น่าจะวัดแต่นะแต่ว่าผ่านมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามีมีกิจกรรมต่อไปนะครับแต่ว่ารอน้องซีสักแป๊บนึงนะครับเพราะว่าวันอากาศร้อนจริงๆนะ ด้านหลังยังไหวไหมจ๊ะ ไหวไหมจ๊ะเอางี้ถามคำเดียวเลยนะอยู่ไกลเวทีความน่ารักของซีไปถึงไหม ใช่ไหม ลองไปใกล้ๆแบบนี้สิ ฮะ ผมว่ายืนไม่ไหวแน่นอน อะไรนะ ให้ให้ผมไปให้ซีไป ให้ให้ใครไป อ่าได้เดี๋ยวว่าไปเจอกันใกล้ๆนะครับผมแต่ว่าวันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับที่ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น
อ๋อดูท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวหลายเอหลายแห้งท่านผู้ชม
ผู้โชคดีทั้งห้าสิบท่านแล้วก็แฟนๆของน้องซีนะครับที่มาให้กำลังใจกันที่นี่เยอะมากๆเลยนะครับผมก็ดีใจที่
ด้านแน่นี่ย่างเข้าไปจนบ่ได้เลยท่านผู้ชมมือ สุดยอดจริงๆเมืองไทยเต็มทุกมุม เต็มทุกทางท่านผู้ชม
น้องชายคนนี้นะครับผมมีแฟนๆที่คอย support เยอะขนาดนี้นะครับก็
เอาท่านผู้ชมไว้สำหรับคลิปนี้นะบ่ต้องศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะมากาฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามสิ่งที่สำคัญเนาะท่านผู้ชม
ฝากน้องซีด้วย และที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมนะฝาก L'Oreal Paris Emirates Bike Aquarium Peel ของเราด้วยนะครับ
บอกกด ข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้ อ สำหรับคลิปนี้ก็ศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ตอนนี้ผ่านไปแล้วใช่ไหมกี่เกมนะผ่านไปแล้ว สามเกมนะฮะสามเกมก็คือ ตอนนี้ เกมหมดแล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับผมเราไม่ได้มีแค่เกมนะฮะเรามีโชว์ด้วย เอ้ย อ่ะ